ในวันนี้นะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่สละเวลามาทำบุญในช่วงภาคเช้าในวันนี้นะ สำหรับเมื่อคืนก็หลายท่านหลายคนนะ อยู่กันตลอดทั้งคืนนะในการรับฟังพระธรรมเทศนาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ในวันนี้ตอนภาคเช้าเราก็ได้ ทำบุญใส่บาตรซึ่งวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระราชสุเมธีท่านได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ แล้วก็พระเถรานุเถระอีกหลายรูปหลายองค์นะที่ท่านเดินทางมา เมตตาอนุเคราะห์ ให้พวกเราได้ร่วมทำบุญในช่วงภาคเช้าในวันนี้นะ ให้โยมขยับขึ้นมาด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งเด้อช่วงหลังจากที่ ครูบาอาจารย์บิณฑบาตเสร็จสับเรียบร้อยนะ วันนี้คนเยอะ นะสถานที่ก็ แคบเป็นธรรมดานะแต่ถ้า ไม่มีกิจกรรมก็ดูกว้างแต่วันนี้ก็เป็นปกติไม่ว่าที่ไหน ถ้าคนเยอะๆนะก็สถานที่แม้จะกว้างมันก็ดูแคบนะ นำต้นผ้าป่ามาก็ เอาไว้กับตัวก่อนนะเดี๋ยว มันจะมีอีก มันจะเป็นสองช่วงนะในการทำพิธี ในช่วงภาคเช้านี้เราก็คงจะได้รับ ฟังการสวด ถวายพรพระ เราก็คงจะได้ร่วมกัน ถวายภัตตาหาร เราก็คงจะได้รับพรหลังจากนั้นก็คงจะเป็นการพิธีทอดพระป่าหลังจากที่ พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จหรือว่าญาติโยม ร่วมกันรับประทานอาหารเสร็จนะเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คงจะรอทางบ้านนะ